สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมผู้นิยมในพระเครื่องนะครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่นิยมนะครับ สะสมพระเครื่องนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จเนี่ยนะครับผมจะชื่นชอบมาก นะครับ นะครับ นี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระยุคแรกๆนะครับ เนี่ยนะครับ ที่เป็นเนื้อผงล้วนนะครับ มีแคลเซียมแคลไซต์นะครับ มีแคลเซียมแคลไซต์ ที่ปรากฏอยู่บน หน้าพระนะครับเนี่ย ทั่วทั้งหมดนะครับ ส่วนผสมของผงอย่างเดียวทำไมถึงมีแคลเซียมแคลไซต์ขึ้นได้นะครับ ผมสันนิษฐานว่านะครับ จะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะครับ เป็นไขมันของผึ้งนะครับถ้าท่านเคยเห็นนะครับไขมันผึ้ง นะครับ จะใช้ตัวนั้นแหละนะครับมาเป็นตัวประสานนะครับ ประสานให้ ผง พิเศษของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยนะครับมาควบรวมกันนะครับ และกดเป็นองค์พระได้แนบสนิทนะครับ เป็นไขผึ้งแน่นอนนะครับเมื่อไขผึ้ง เอามากดเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะครับ ระยะเวลาผ่านไปนะครับไขเขาก็จะแสดงออกมานะครับ แสดงออกมาบนเนื้อพระนะครับ ทั่วทั้งองค์นะครับ พระยุคแรกๆนะครับ จะไม่ค่อยสวยนะครับให้ดูตรงไหนนะครับ ให้ดูช่างนะครับ เชิงช่างของท่านสมเด็จโตนะครับให้ดูตรงนี้นะ นะครับเนี่ย เนี่ยเป็นเชิงช่างสมเด็จโตนะครับการแกะนะครับ ตรงเนี้ยกับแขนเนี่ยนะครับ เห็นไหม กับแขนนะครับ จะมีรอยต่อกันนะครับฝั่งนี้ไม่มีนะครับ เส้นซุ้มนะครับก็เป็นเส้น แบบเล็กๆอยู่นะครับ เป็นยุคแรกๆนะครับเนี่ย เป็นพระยุคแรกนะครับของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ตำหนิพิมพ์ไม่มีนะครับเพราะว่าพระทำมือนะครับไม่สามารถจะมาดูตำหนิพิมพ์ได้นะครับพระทำมือทุกขั้นตอนนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับทำมือนะครับ องค์พระจะไม่มีความเหมือนกันนะครับ จะไม่มีความเหมือนกันนะครับ ไปหมดทุก ทุกขั้นตอนนะ การผสมสัดส่วนนะครับของผงของ ตัวประสานกันเนี่ยก็จะไม่ balance กันนะครับ ไม่สม่ำเสมอ กันเสมอไปนะครับ เนี่ยครับเพื่อน มีรอยแตกนะตรงนี้เนี่ยนะครับมีรอยแตกแต่ว่าเป็นเนื้อเดียวกันละนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเนี่ย ครับ เป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ประสานควบ นั่นกันนะครับเหมือนชามสังกะโลกที่แตกนะครับ ชามสังกะโลกที่แตกถ้าท่านเคยเห็นนะ สมัยก่อนเต็มไปหมดนะครับชามสังกะโลกที่แตก ตามเมืองเก่านะ กำแพงเพชร พิษโลกสุโขทัยนะครับ จะเยอะนะครับพวกชามสังกะโลกที่แตกนะครับ เนี่ยเหมือนกันนะครับจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ยุคแรกๆนะครับ จะยังไม่สวยงามนะครับ ยุคแรกๆเนี่ยนะครับ จะไม่สวยงาม นะครับ พระสมเด็จนะครับแท้ๆนะครับของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยนะครับ จะมีเทวดานะครับคุ้มครองรักษานะครับ จะมีเทวดาคุ้มครองปกป้องรักษาอยู่นะครับ จากการที่ ท่านสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับแล้วก็พระสงฆ์นะครับ ที่ได้ร่วมกันปลุกเสกนะครับ ในขณะนั้นนะครับก็อัญเชิญเทวดานะครับ นะครับ มานะครับ จึงมีเทวดานะครับอยู่ประจำนะครับ อยู่ประจำ ในองค์พระนะครับ ที่คอยปกป้องรักษาพระอันนี้แล้วก็ผู้ที่บูชานะครับ นอกจากพุทธคุณนะครับจากการปลุกเสกของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยนะครับ ก็ยังมีเทวดานะครับช่วยปกป้องรักษานะครับให้ผู้ที่ค้นพบ ให้ผู้ที่บูชานะครับ ค้นพบ สมเด็จของท่านเนี่ยนะครับและขึ้นห้อยบูชานะครับ จะมีความสำเร็จในชีวิตนะครับจะมีเทวดาปกป้อง คอยรักษานะครับ เหมือน เหมือนเทพนะครับเหมือนเทพองค์หนึ่งนะครับที่มาปกป้องรักษาเรานะครับ ไม่ให้ตกไปยังอบายไม่ให้ตก ไปยังนรกนะครับ คอยปกป้องรักษาเรานะครับ พระสมเด็จแท้ๆนะครับจะมีเทวดาเทพนะครับ อยู่นะครับ คนเราเนี่ยนะครับก็ต้องมีเทวดาอยู่แล้วนะครับเมื่อมีเทวดานะครับในพระเนี่ยที่เราแขวนอยู่เนี่ย มาคอยช่วย เราอีกแรงหนึ่งนะครับ ชีวิตเราก็จะประสบความสำเร็จนะครับ แคล้วคลาดนะครับปลอดภัย ประสบความสำเร็จในการงานการเงินนะครับ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเพราะว่า พระแท้ๆของท่านสมเด็จเนี่ยท่าน ได้เจริญพุทธมนต์นะครับ ได้เจริญพุทธมนต์ตลอดนะครับ เป็นพระนะครับที่ผู้คนนะครับนับถือกันเป็นอย่างมากนะครับ ในเรื่องความเข้มขลังของคาถานะครับ เมื่อท่านมีพระสมเด็จเนี่ยท่านจะประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ มนุษย์ทุกคนนะครับก็ต้องมีเทวดาปกป้องรักษาอยู่แล้วนะครับ เมื่อเราได้แขวนสมเด็จเนี่ยนะครับเท่ากับ เราได้แขวนพระ ได้แขวนได้บูชาท่านสมเด็จโตนะครับแล้วก็เทพพยดาด้วยนะครับเทพผู้คอยปกป้องนะครับ แห่งสามโลกเลยนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ หาแขวนกันนะครับหาแขวนกันเถอะนะครับหาบูบูชามาแขวนนะครับ นะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตของท่านในหน้าที่การงานในโชคลาภดวงชะตานะครับ ดวงชะตาที่ไม่ดีก็จะพลิกผันมาเป็นดวงชะตาที่ดีนะครับ นะครับ การเงินการงานนะครับวาสนานะครับ ขอนะครับ ให้ท่านได้บูชาเนี่ยนะครับก็จะประสบความสำเร็จ ดังที่หวังนะครับ หาแท้ๆนะครับ เพราะแท้ๆเนี่ยจะมีเทวดาคอยปกป้องรักษาอยู่นะครับ เมื่อเรามาแขวนเนี่ยเท่ากับเราได้เทพพยดานะครับ มาคอยช่วยปกป้องรักษาเราด้วยนะครับ เทพเทวดาท่านก็อยู่ในองค์พระนี่แหละนะครับ อาศัยอยู่ในองค์พระเนี่ยคอยดูแลปกป้องนะครับ ให้คนมีวาสนานะครับ ให้คนผู้มีบุญสัมพันธ์เนี่ย นะครับได้มาพบมาเจอนะครับ นะครับ ก็เหมือนอย่างที่ผมได้สมเด็จมาเนี่ยก็มีบุญวาสนาบุญสัมพันธ์กันตลอดนะครับ ถึงได้มาบูชานะครับ ได้มาครอบครองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับเราจะไปดูตำหนิพิมพ์ไม่ได้นะครับเพราะพระทำมือนะครับ พระทำมือเราไม่สามารถดูตำหนิตำตำหนิอะไร ต่างๆได้ให้ดูความเก่านะครับ ดูเนื้อนะครับ ดูเนื้อของท่านนะครับ และเอกลักษณ์นะครับ เชิงช่างของท่านสมเด็จโตนะครับ นะครับ องค์นี้ก็ทำมือใช่ไหมแล้วก็แกะเกินเส้นบังคับพิมพ์ไปนะครับ แกะเกินเส้นบังคับพิมพ์นะครับไป ตัดเกินนะไม่ใช่แกะพูดผิดนะ ตัดเกินเส้นบังคับพิมพ์ไปนะครับมันมีโอกาสผิดพลาดกันได้นะครับแต่ดูลักษณะแล้วนะครับเป็นเชิงช่าง ลักษณะเนื้อนะครับความเก่านะครับเป็นของท่านสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีแน่นอนนะครับยุคต้นๆเลยนะครับ ยุคต้นๆยุคแรกเลยนะครับ อ่าวันนี้ผมก็ นำชมนะครับ สำหรับผู้ที่ชอบนะครับ รักสะสมในพระเครื่องนะครับวันนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับประสบความสำเร็จความโชคดีมีชัยกันนะครับ วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ